จ๋า <coughs> ยายจำลองก็สิแกงหน่อไม้อีกเด้บัดนี้ สิปั่นยานางใส่ จะปั่นยานางนะคะ จะปั่นยานาง อยากหลาย แกงหน่อไม้คือบ่เคยได้กินล่ะพี่น้อง มันเป็นแนวใดก็กินให้มันสะใจว่ากันเนาะ กินให้มันคักๆ บ่พอเด้อ เดี๋ยวเอาอีก ใส่ยานางหลายๆ พี่น้อง มันข้นๆ จั่งแซ่บ ปั่นเอามันสิไว เปิดไฟใส่ อยากคือเขาบ่เคยได้กินพี่น้องเอ้ย เงือดหลาย อยากแกงหน่อไม้ เพราะปลาว่าเนื้อเต็มตู้เย็นก็บ่อยาก แกงซดน้ำ ใส่ข้าวเบียร์หน่อยๆ แกงใส่ผักกะแยง โอ้ย ขุ่นคักพี่น้องเอ้ย อีเล่เลยบาดนี้ ปล่อยให้หม้อเดือดก่อนเนาะ ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์ ข้าวม่าเฮานี่ล่ะ เขาเอิ้นข้าวเบียร์ คันมาใส่กับแกงหน่อไม้เพิ่นเอิ้นข้าวเบียร์ พริกขี้หนู ปั่นไปเลย ก็ละเอียดไปนำกัน ขี้หนูสดๆ ต้องให้มันละเอียดมากพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยหม้อ
อะไรอะ กินเองเหรอ
อันนี้ปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้าปลาแดก ใส่เข้าไปเลย ผงชูรส ใส่ตามใจชอบ ชอบหน่อยใส่หน่อย ชอบหลายใส่หลาย ประมาณนี้ กำลังเดือดพี่น้อง มันนี่แกงซดน้ำ ปล่อยมันเดือดก่อนมัน <coughs> เดือดแล้วพี่น้อง จำลองบ่ค่อยมักตอนน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนน้อยมันฝอย บ่แซ่บ มักไผมักมันเนาะ ใส่เกลือจักหน่อย แล้วก็ซอยความเค็มเข้าไป โอ้ แซ่บคักพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักกะแยงแล้วเนี่ยนะ ผักกะแยงพี่น้อง ก็สิใส่ลงไปได้บาดนี้มันแล้ว แกงหน่อไม้ยายจำลองนี่บ่ใส่อย่างอื่นเลย บ่ใส่ผักอันอื่น มันบ่ได้กลิ่นแกงหน่อไม้ มันบ่ได้กลิ่นหน่อไม้ คันใส่บวบก็แม่นกลิ่นบวบ ใส่แต่ผักกะแยง ผักนางตู่ยายใส่ นี่ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ต้องใส่หยังมากมาย ง่ายๆ สไตล์คนโบราณ โอ้ย สิมาแซ่บคักแท้วะ ตักไปกินจักถ้วยบักใหญ่หนึ่งพู้นแหล้วยาย อดเอา ข้าวเที่ยงบ่ทันกิน อดเอา มากินข้าวแลงเทื่อเดียว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่